ใจต้องระวัง
นี่ จุด checkpoint
จนหลุม
Sapiens Nation Protect Area เอ๊ะอะไรเขาเนี่ยตามไป
โอ้ฝรั่งขับเหรอใช่ฝรั่งปะ
ฝรั่งมาอยู่แถวเนี้ยเขา
อ๋อคนบ้านนี่แหละ
เนาะ
คนบ้านเนี่ย
ทำไมไม่พัฒนาให้
เขามาเป็นเขยที่นี่แล้วมาพัฒนาฝรั่งหัวคิดดีเขาอยู่ที่ไหนเขาคิดแปลกๆเขาคิดนะว่าทำไงจะได้เงิน พัฒนาไปแหล่งท่องเที่ยว
ถนนแบบนี้
น่ามาเที่ยวมาก
ประเทศไอไม่มี ประเทศไอไม่เจอ
ก็เมื่อวาน ที่กินข้าวตอนเที่ยงแล้วบอก เขาสัมปทานมา ผู้หญิงอะเป็นเมียเขา
นี่ไง ห้องภาพ ท่ารู้ ทางเข้าบ้านท่ารู้อันนี้ศาลาทางเข้าหมู่บ้าน
บ้านในบ้าน
ถ้าเปิดแอร์ไม่เย็นบอกถ้าเข้ามากับเอง
บ้านในบ้าน
อากาศดี
อันนี้มองเผินๆเหมือนหลวงปู่ฟั่นอาจารโรมีวัตถุมงคลด้วยแต่เป็นอุปชัยสางน
ไปเช้าก็ดีนะเดี๋ยวเที่ยงบ่ายๆอาจจะร้อน
ท่านมรณภาพที่ วัด ภูสะเหล่า ที่ ทางเข้า ทางจะไปทางจะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวญี่ปุ่นทางจะเข้า ปากเซอยู่บนเขาวัดท่านอ่ะ
ไม่ได้นินทา
เป็นพระที่ดังที่สุดใน นี่
ประมาณนั้น
ก่อนที่ท่านจะมรณภาพท่านก็สร้างวัดไว้เยอะแล้วก็มรณภาพไปแล้วอายุ60กว่าเองเสียดายมาก วัดภูสะเหล่า ทางที่จะ เลี้ยวเข้า ปากเซอยู่บนเขาอ่ะตรงนั้นอาตมาตั้งฉายาว่า ดอยสุเทพสาม งามมาก จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของปากเซต่อไปด้านล่างเป็นโรงแรม
ถ่ายได้กับวิดีโอได้
เจ้าของโรงแรมอุปถัมภ์สร้างวัดให้คนไปเที่ยววัดและพักโรงแรมเขาฉลาดไม่ใช่เล่นนี่มีลาดยาอยู่นิดนึงกระจิ้มเดียว ทางนี้จะไปทบศอกเราจะไปทอดกฐินที่วัดทบศอก ตำบลอะไรไม่รู้อำเภอปทุมพรจังหวัด พระวิหารไอ้จังหวัด จำปาสักจำปาสัก เนี่ยลุมบอกเนี่ยมีลาดยาอยู่กระจิ้งเดียว
ดี
ตำบล ปทุมพร
แต่ไม่เป็นโครงการ
ปทุมพรปทุมพร ปทุมแปลว่าดอกบัวพรแปลว่าประเสริฐ
ไม่ได้
แปลว่าดอกบัวอันประเสริฐ ตรงนี้สร้างทับเมืองเก่าเมือง Pray Far ใช่ไหมปรีไฟใช่ไหม
ตรงกลางมันเป็น
ตรงเมื่อกี้ทางแบ่งอะ
เมืองเที่ยวไฟ
เปรียไฟ
แต่ก่อนน่ะชื่อแต่เข้าไอ้พนม
เปรียไฟเปรียไฟ
เที่ยวไฟ
ทางลาวออกบอกเปรียไฟ แต่เท่าที่สันนิษฐานตรงนี้เป็นเมืองเก่าเราดูที่ดูหินในยุคเดียวกับปราสาทหินวัดภูยุคดั้งเดิมน่าจะไม่ต่ำกว่า 1,200 หรือ 1,500 ปี ปรีตัวนี้เป็นคำภาษาเขมรปรีไฟเป็นที่พักระหว่างทางเท่าที่สันนิษฐานสำรวจดูเนี่ยเป็นที่พักระหว่างทางจาก เขมรจะขึ้นมาที่ปราสาทวัดภู ถ้าเป็นเทียบเป็นไทยกับเมืองกลางดงอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ชาวบ้านก็สร้างที่ทับทั้งหมด ซึ่งน่าเสียดายมากเพราะว่าอายุนี่เก่าจริงๆแล้วก็ด้านท้ายของหมู่บ้านก็จะเป็นบารายสระน้ำขนาดใหญ่ให้ไว้ใช้ มันเป็นแนวการสร้างเมืองของเขมรนี่เลยหากคิดไม่ออกก็นึกถึงนู่นนะปราสาทเมืองตำบุรีรัมย์โอ้โหแล้วก็ปราสาทพนมรุ้งแล้วก็พิมายประมาณนั้นจะต้องมีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้วย สำหรับเอาไว้ใช้คนอยู่เยอะก็ต้องมีน้ำเนี่ยเมื่อกี้ ถามคนขับบอกว่า เดิมชื่อปรีไฟเป็นฝรั่งตั้งให้เนี่ย <laughs> ปัจจุบันนี้ว่าทางแบ่ง ออกมาจากปากเซได้48-49 กิโล เรียกทางแบ่ง เลี้ยวขวาไปปทุมพรเลี้ยวซ้ายมานี่ทางนี้ที่เรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยโอ้โหดูถนน ทางที่จะไปอัตตปือ โอ้โหเนี่ยดูร่องน้ำลึกดูร่องน้ำลึกว่าลึกขนาดไหนพลาดไม่ได้เลย งานนี้รถเก๋งหมดสิทธิ์เคยเอารถเก๋งมาครั้งหนึ่ง ถนนยังไม่เละขนาดนี้ ถ้ามางานนี้ไม่ได้เนี่ยรถเก๋งจบเห ต้องกระบะยกสูง มัน ไม่มีทางเลือกเขาเลยต้องตัดถนนผ่านป่าอันเดียวนี่แหละ ป่านี่ใหญ่มากดูแผนที่ดูจาก Google Earth จะเห็นชัด นะถ้าใครอยากเห็นว่าตรงพื้นที่ตรงนี้จะไหนดู Google Earth เป็นอำเภอปทุมพรแล้วก็ทางตัดมาที่อัตตปือ ตัดป่า ขนาดใหญ่ของเขาเลย ถึงไหนแล้วโมถึงไหนแล้วนั่นลืมแล้ว แมววัว เมื่อปีก่อนก็เห็นรถของไทยมาทำถนนให้เนี่ยเส้นเนี่ย บริษัทรับเหมาก่อสร้างไทยมาถมทางแต่เขาอยู่มันเอาไม่อยู่เพราะว่า เวลาฝนตกก็ถนนก็เป็นคลองแล้วรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งก็เลยพังกันหมด อ๋อวัว เราวันนี้วันที่19 ตุลา 2557คณะของเราจะไปทอดกฐินที่
น้องวัวน้องหวาน
วัดทบศอก
ไม่เป็นไร
ห่างจากทางแบ่ง
ก็เข้ากันได้
ไปประมาณ10 กิโลมาด้านซ้าย
ก็หมา
รถที่สวนทางคือรถที่เขามาขายของเมื่อคืนมีมหรสพทั้งคืน
นะ
วัดบ้านต่างจังหวัดไม่ค่อยมีมหรสพเพราะฉะนั้นถ้ามีมหรสพเนี่ยที่ไหนไกลๆเขาจะมาเที่ยวมาดูกันแล้วก็พวกร้านค้าก็ถือโอกาสมาขายของ เขาขายทั้งคืนก็เป็นรายได้ของเขา ลงทุนมาขายทั้งคืนก็รายได้คุ้มค่าอยู่เหมือนกัน นะ แล้วก็อาหารการกินก็ทางวัดก็เลี้ยงใครมากินฟรีหมด มีคนไทยมานอนที่นี่ประมาณ1 คันรถบัส เดี๋ยวทอดกฐินเสร็จก็ทยอยกลับ ไปต่อ สำหรับผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวแบบ
แล้วเมื่อวานสวยคือรถบัสมาก็ต้องมาถ่ายรถ
ผจญภัยก็มาได้ ที่นี่
ไปอ่ะ
หรือใครมีมอไซค์เป็นคาราวานก็มาเที่ยวได้ไม่แพง และเราได้เปรียบเราพูดภาษาลาวรู้เรื่องก็คุยสื่อสารรู้เรื่องไม่ต้อง กังวลเหมือนไปเขมร และลาวอัธยาศัยดีคุยง่ายยิ้มแย้มแจ่มใส นี่ถนนดูถนน ว้าวโอ้โหโอ้โห มาที่นี่แล้วคิดถึงเขาคิชกูฏจันทบุรีของหลวงพ่อเขียน ที่เขาคิชกูฏคนติดใจก็เพราะผจญภัยอย่างนี้แหละ ว่ามันหวาดเสียวเพราะหวาดเสียวแล้วมันจะติดใจแล้ววันหลังอยากมาอีกไอตอนมาใหม่ๆเนี่ยบอกเข็ดแล้วไม่มาอีกแล้ว พอกลับไปใหม่ไปนั่งคิดใหม่วันหลังมาอีกดูน้ำมันเซาะร่อง ดินที่เป็นดินกรวด เขาอัดดีนะแต่ว่าฝนมันตกแรงมันตกชุกที่นี่ฝนมันตกชุกเพราะฉะนั้น น้ำมันก็หาทางเซาะไหลลงมันก็เลยเสร็จเลยทีนี้เอาถนนเป็นคลองเลย
นั่งไอ้รถ
ซึ่งทางการต้องรีบลาดยางโดยเร็ว
แล้วก็เอากระสอบทรายทับไป
นะ
ตัวรถ
แล้วก็ที่นี่
โอ้โห
ก็จะมีพวกลักลอบตัดไม้บ่อยเจ้าหน้าที่ก็จับบ่อย
นั่งนะ ก็แขนก็เหนียว ไอ้ลูกกงอ่ะ
แต่เขาไม่ลงโทษกันรุนแรงจับปรับเนี่ย
โอ้ตายแล้วมีคนเจอรู้อ่ะ
คุยกับเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องสนุกอะ
แต่เข้าไปปุ๊บ
ตำรวจแกคนจับ
เหมือนวิ
ไม่เหนียว
เขาไม่ลงโทษรุนแรงนะไม่ฆ่ากันแต่จับได้ก็ปรับแล้วก็ปล่อย
ก็มาตรงเขาเข้าไป
จับแล้วก็ปล่อยแต่ก็เสียค่าปรับหน่อยหนึ่ง เนี่ยสองข้างทาง
นะเสียชีวิตที่นั่นแต่เขาปิด
แต่เขาตัดไม้ไม่มากเหมือนไทยตัดไทยตัดนี่โล่งเตียนเผาป่าต่างหาก
ไปสองครั้ง ครั้งที่สองก็ลูกชาย
แบบป่าพังเขาจะตัดไม้เฉพาะบางอันแล้วก็ไปขาย
ชายก็ไปชายก็ไปเอง
ป่าก็ยังอยู่ ของไทยนี่ตัดแล้วก็ทำสวนทำไร่มันก็กลายเป็นภูเขาหัวโล้นไป
ขาไม่ไหวนะ เดิน แต่ครั้งแรกโอ้โหโหดจริงๆแต่ครั้งที่สองดีขึ้นหน่อยี่แล้ว
น ร่องรอยของถนนที่ไทยมาทำให้เมื่อปีที่แล้วจำได้
มีบันไดก็แปลงเป็นบันไดบ้างนะ ได้แรกไปนะโอ้โหปีนตลอดเลยอ่ะ โอ้โห
ทางอยู่บนนี้ถนนไม่พังแต่ตรงทางที่
มากมายอ่ะก็โหนตัวขึ้นไป
ลาดชันมันพังเพราะมันเป็นทางน้ำไหล
แต่ พอถ้าไปครั้งที่สองไปกับลูกชายตอนนี้ส่วนมากจะเป็นบันไดแล้ว
ตึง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 
ก็จะแปลงเป็นบันได
เนี่ย มาเมืองลาวต้องมาหลายวัน
ครั้งที่สองได้ไปถึง
ก็สนุก รถก็ปรับ
แต่ครั้งแรกไปไม่ถึง
ทดสอบสมรรถภาพรถ
เพราะเรา
ทดสอบสมรรถนะของรถ
ยังไม่เคยไปเราก็เดินช้ารถตู้
ก็มาได้
คนนั้นก็ไป
รถที่นี่ใช้ฮุนได
ลงมาแล้วเขาจะลงกันแล้วเราก็ไม่กล้า พอครั้งที่สองเรารู้แล้วโอ้เราเดินมา
พอแรงบิดมันสูงไม่ขึ้นเขาไม่ค่อยมีควันดำว่างั้นโชเฟอร์รถตู้บอก
จานเคยไป
เขาใช้ฮุนไดแรงขึ้นเขาดี
ไปถึงพระแดง
เมืองไทยถือว่าฮุนไดกระจอกที่นี่ก็ใช้ฮุนไดเป็นหลักเลย ฮอนด้าไม่มีมีแต่โตโยต้ากับฮุนไดเป็นหลัก
แบกขึ้นไปนะ ไปถึงนะ ไปตรงนั้นเดินไปเดินไป โอ้ยทำไมถึงผืนผ้าแดง
รถเขานี่ล้อหน้าใหญ่ล้อหลังเล็ก6ล้อเขาเนี่ย
ก็มองอีกที มันคล้ายๆเป็นผืนผ้าแดงเราก็เฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้เดินต้องไกลทำไมยังจะคลายตัว โอ้ โอ้ ไม่รู้ทำไม
รถเนี่ยมันเหมาะสำหรับวิ่งแบบเนี้ยรถฮุนไดเนี่ยวิ่งช่วงสั้น
เรา ทำให้เรากำลังใจว่าใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง
รถอเนกประสงค์ เขานั่งฉี่แบบโบราณเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยของโบราณเลยคือคนโบราณคนไทยต่างจังหวัดก็จะฉี่แบบนี้แหละตอนหลังอายก็จะปรับพัฒนาไปเรื่อย เมื่อคืนเห็นอะไรแปลกๆไหมห้องน้ำของทางลาวทางไอ้น้ำตกตาดเยือนเห็นอะไรแปลกๆไหม ตรงน้ำตกตาดเยือนเนี่ย ห้องน้ำผู้หญิงมี2ห้อง ห้องน้ำผู้ชายมี3ห้อง แล้วก็ห้องฉี่ผู้ชายก็อีกห้องหนึ่งแปลกมากเลย ปกติห้องน้ำผู้หญิงมันต้องมีเยอะ อันนี้แปลก อันนี้ให้ห้องน้ำผู้หญิงมี2ห้องห้องน้ำผู้ชาย3แล้วก็ที่ฉี่ผู้ชายเยอะเลย ที่น้ำตกตาดเยือนงงเหมือนกัน ทำไมจัดระบบนี้ก็ไม่รู้
แต่ก็เห็นว่าผู้ชายเที่ยวเยอะ
ก็งงๆอยู่มันกันคิดยังไงเนี่ย
ไม่ได้เข้าก็เลยไม่รู้
แล้ว10 บาทนะไม่ใช่ถูกนะ10 บาท
ก็เข้าป่ายังตั้ง30เลย จานละ30ข้าวเหนียว20
แล้วเงินเขาเล็กเรามาเจอเงินไทยแล้วโอ้โห
ก็เหมือนฝรั่ง เหมือนฝรั่งมาเมืองไทยทั้งหมด
รวยเลยเออ
เราไปเขาก็เก่ง
เขาเก็บแพงเพราะว่าเขาต้องสัมปทานให้รัฐบาลด้วย
ไปแลกเงินเขาแล้วได้เยอะอย่างเลย
กำไรส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นของเขาอีกส่วนหนึ่งก็เข้ารัฐ เนี่ยถนนนี่ดี บ้านอะไรเอ่ยบ้านห้วยโกะ ห้วยโกะใช่ไหม
ครับ
บ้านห้วยโกะ
โอ้เข้าไป
2 กิโลเข้าไปอยู่ในป่า บ้านดั้งเดิมโบราณไล่ออกไม่ได้ต้องอยู่เพราะเขาอยู่มานานก่อนประกาศอุทยานเพราะฉะนั้นต้องอยู่เขาอยู่พวกนี้ชอบอยู่ตามป่า เขา อยู่ เขาแบบอยู่หาของป่าแท้ๆเลยก็อยู่ได้ไม่ต้องติดต่อสื่อสารอะไรกับใครก็ได้เขาอยู่ได้แบบพอเพียงจริงๆ แบบชุมชนโบราณ อ๋อ นี่
ผู้ชายแบบ เป็นมือเราเป็นคน
เคยมีไปกับว่าเกี่ยวกับ ข้าว ต่าง
อ๋อดูถนนพังแล้วอันนี้เจอน้ำเซาะ เดี๋ยวจะพามาใครอยากมาดูไว้เดี๋ยวจะพามา ผู้ที่นำพามา ก็อันนี้
ใส่บอกบอย
เขาทักทายกันมาจากบ้านงานนี่แหละ
ฮะ เมื่อน้ำไผ่ อ้าวแล้วมาว่าเมื่อ
นี่ทหารลาว
ให้ขับรถเปลี่ยน ไป
โอ้ผู้หญิงขับ
ฟังแค่คำเดียว
ผู้หญิงขับ
ฟังออกคำเดียวไป
นี่น่ะ
นี่โอ้โห โยกโยก ไม่เป็นไรกล้องของเรา ปรับความสั่นได้จริงๆนี่สั่นมาก
เขย่าเข้าไป
อุ้ยอุ้ยอู้อู้อู้ เนี่ยนี่มันดาวโลกอังคารแล้วโลกพฤหัสดาวพฤหัสแล้วเนี่ยไม่ใช่ดาวโลกพระจันทร์แล้ว โอ้โห
เดี๋ยวหัวโขกกันจะมาทันที
นี่ดีนะเรามาท้ายฤดูฝนนะถ้าเจอช่วงน้ำอยู่ก็ ลำบาก แต่ว่าดินเขาอัดบดแข็งเพราะมันเป็นดินกรวด จำได้ว่า1 ปีกว่าๆเนี่ยบริษัทของไทยมาทำถนนรับจ้างทำถนนให้ แล้วพังอีกแล้วเพราะว่าเจอ18 ล้อ22 ล้อวิ่ง เจ๊ง รับน้ำหนักไม่ไหว
หนัก
เพราะว่า ไอ้ ของไทยยังมีด่านชั่งน้ำหนักไอ้นี่ไม่มีด่านชั่งน้ำหนักเพราะฉะนั้นบรรทุกเต็มที่เท่าที่รถจะลากไปได้
เรียกไม่ได้เลยทะเบียนเขา
โอ้โห
นั่งไอ้นี่ขี่เขาเรียก รถวิบากอะ แข่งวิบาก
ไอ้หลังมีปัญหานะ
หนูว่านะไอ้วิบากมันจะมีเป็นช่วงๆใช่ปะแต่นี่มันนับช่วงไม่ได้เลย
นี่ดีนะที่เรามาในช่วง ท้ายฤดูฝนนะถ้าเป็นมาฤดูแล้งแท้ๆโยมมันฝุ่นเต็มหัว หัวจะแดงหมด
ไม่ต้องย้อมแดงเลย
นี่ขนาด ดูข้างๆเห็นไหมเนี่ยไอ้ต้นไม้ข้างๆยังแดงๆเลยแต่ยังมีฝนชะอยู่แต่ถ้าเป็นฤดูแล้งไม่มีน้ำฝนมาโอ้โหจะเห็นชัดเลยว่า
ดูใบไม้
แม้กระทั่งต้นไม้ยังหายใจไม่ได้เลยมันเต็มไปหมดฝุ่นเกาะฝุ่นละเอียดด้วย เพราะฉะนั้นที่ด่านปากเซฝั่งด่านช่องเม็ก
ใกล้ถึงแล้วมึงได้ยินเสียง เดี๋ยวก็จะ
สี
อ้าว
เขาจะมีที่อาบน้ำก่อนกลับประเทศไทย
นึกว่าเสียงวัด
หรอ ร้อย หอดสิหอดทางเขาเก่งหง
นี่ไง รถดิสโก้ แต่มา
ปุ๊บปุ๊บ เขาว่าการได้ด้านด้นมาทำบุญในที่ไกลๆ จะเป็นบุญมาก จะได้บุญมาก เนี่ย อีกไม่นานก็จะถึงบ้านเกียรติงงบ้านเกียรติงงเป็นบ้าน สถานที่ท่องเที่ยวปางช้างไปที่พักผ่อน คนไทยคนไหนอยากมาพักผ่อนได้ก็มาได้มีรอยพุทธบาทเก่าแก่โบราณยุคปราสาทหินวัดภู เนี่ยที่นี่แล้วก็เป็นมีปางช้าง ของป่าและขี่ช้างเที่ยวป่าของแท้เลยและหลบห่างไกลผู้คนมาพักได้บริหารงานโดยฝรั่ง ไม่รู้ฝรั่งเศสหรือฝรั่งอะไรไม่รู้ได้เมียเป็นชาวลาว เขาก็มีเงินทุนหนาก็มาลงทุนให้ภรรยาก็ทำให้ชาวบ้านอยู่ดีกินดียกระดับชาวบ้านไป บ้านเกียรติงงจำเอาไว้ อยู่ตรงทางแบ่ง อันนี้เป็นทัวร์นอกทริปเพราะว่าถ้าไปตามทัวร์ก็จัดให้ไปตอนนั้น30 นาที20 นาทีเป็นทัวร์ชะโงกไป แต่ถ้าจะมาเที่ยวสุดๆก็มาที่นี่บ้านเกียรติงง ตรงทางแบ่งเลี้ยวซ้ายเข้ามา โอ้โหโอ้โหโอ้โหเมื่อยมือแล้ว รถตู้มาไม่ได้แน่รถตู้เรา ต้องรถกระบะ กับรถเล็กๆอย่างเงี้ย โอ้โห เดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่ง